ค่ะเรามาดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะถือว่าชาววันพฤหัสนะคะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะการงานไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหรือว่าเป็นการค้าส่วนตัวนะคะหรือท่านที่มีกิจการหลายๆด้านนะคะก็ถือว่าช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะการงานนะคะจะดีเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะความรักนะคะท่านอาจจะได้ ของที่ คนรัก ซื้อมาให้หรือของถูกใจนะคะอะไรบางอย่างนะคะจะได้ของที่แบบเออที่เราถูกใจนะคะ คนอุปถัมภ์นะคะของชาววันพฤหัสนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรืออะไรนะคะในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษรวมทั้งเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยชาววันพฤหัสนะคะถือว่าดีมากเลยนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินหรือว่าโชคลาภพอมีอยู่บ้างนะคะแต่ก็ไม่ถึงไม่ถึงกับเป็นก้อนใหญ่นะคะค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักชาววันพฤหัสค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆนะคะเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะคนที่เป็นโสดก็จะมี เด็กที่อายุน้อยกว่านะคะมาสนใจเรานะคะหรือได้พูดคุยกันนะคะค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาววันพฤหัสนะคะ เลขเด่นเลขนำโชคนะคะก็คือ เลขหกนะคะ เลขหกเลขสี่เลขเจ็ดอันนี้เป็นเลขนำโชคของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ